เราหล่อไหม
ไม่เข้าใจ
I handsome ไหม
อ๋อหล่อมากมาก
อ๋อขอบคุณครับ
พี่เข้มหล่อมากมากหล่อลุยใจติ๊ก
ใช่ผมหล่อแล้วผมแบบชอบลุยเวลาแบบ เอออ๋ออ๋อหมีหมีตกใจหมดโอ้ยเออเป็นคนหล่อใช่แล้วผมก็แบบชอบลุยกับทุกสถานการณ์ ใจดีด้วยใช่โอ้ถูกทุกข้อเลย หล่อลุยใจดี
ใช่พี่เข้มหล่อลุยใจติ๊ก
อืมเข้มหล่อเข้มลุยเข้มใจดี กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
อ๋อกินกับ
กินแล้ว lunch
กินกับอะไร
เอ่อตอนเย็นไม่กิน
ทำไมอ่ะ
กินแล้วหมู ทำไมเอ่อไม่หิว
กินแล้วหมู
เอ่อใช่ lunch กินแล้วหมู
อ้วน
หมู pork
อ้วนเหรอ มีน้ำหนักอ้วนอย่างเงี้ยเหรอถ้ากินข้าวเย็นจะอ้วนเหรอ
เอ่อ อ้วน
อ้วน
ง่วงนอนแล้ว
อ๋อ โอเค ไลท์นะ
คุณกินอะไร
เออเออครับกินเอ่อโอเคเนี่ยกลับมาที่คำถามเดิมที่ถามไปก็อยากจะให้ถามถามไอ้คำถามเดิมที่เคยถามนั่นแหละ กินชิคเก้น
อ๋อกินแล้วไก่อร่อยไหม
กินไก่อร่อย อร่อยครับ
คุณชอบไก่
ชอบกะชอบไก่
อ๋อเข้าใจแล้ว
คุณชอบอะไร
เอ่อฉันชอบ เอ่อต้มข่าไก่ผัดซีอิ๊วผัดผักบุ้งปูผัดผงกะหรี่ปลาหมึกนึ่งมะนาวข้าวผัดสับปะรด
โอ้
อาหารไทยอร่อย
โอเค ผม ชอบแค่เมนูเดียวเองเหรอ ผมเอาผมชอบไก่
ใช่ค่ะอาหารไทยอร่อยมาก
ผมเก่งอ่ะ รู้จักเมนูอาหารไทยเยอะเลยกินครบหมดทุกอย่างแล้วเหรอครับนี่เอาละครับยาวๆเขาจะได้งงๆหน่อย กินหมดเลยเหรอ
ๆอ่าใช่กินหมดแล้วกุกินหมดแล้ว ทำอะไรอยู่
เออ กำลังคิดอยู่ เมื่อเมื่อ เอ่อคิดคิดอยู่
คิดอยู่
คิดอยู่
ไม่รู้
เอ่อคิดคิดอ่ะเขาใช้คำว่าอะไร เอ่อ
อ๋อ เข้าใจแล้ว thinking อ๋อเข้าใจแล้ว
อืมอืม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว think thinking
จริงๆใช่
kick you.
คิดอยู่